เลือดกำเดาไหลอาจเป็นสัญญาณมะเร็งโพรงจมูก แพทย์ไต้หวันเตือนว่าเลือดกำเดาไหลบ่อยผิดปกติ อาจเป็นสัญญาณเตือนของมะเร็งโพรงจมูก โดยเฉพาะหากมีอาการร่วม เช่น หูอื้อ หรือคัดจมูกที่รุนแรงขึ้น ควรเฝ้าระวังและพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย ดร.เซล จื้อเหลิง อธิบายว่ามะเร็งชนิดนี้อาจทำให้เส้นเลือดใหม่แตก ส่งผลให้มีเลือดออกในโพรงจมูก ผู้ป่วยบางรายอาจมีเลือดกำเดาไหลเล็กน้อย ขณะที่บางรายอาจมีเลือดออกมากผิดปกติ เลือดกำเดาไหลมีหลายสาเหตุ เช่น โรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ อากาศแห้ง หรือการใช้เครื่องทำความร้อน ซึ่งทำให้เยื่อบุจมูกเปราะบางและระคายเคือง โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวที่เสี่ยงต่ออาการดังกล่าวมากขึ้น หากโรคมะเร็งลุกลาม อาจพบก้อนบวมที่ลำคอเนื่องจากต่อมน้ำเหลืองโต ควรสังเกตอาการผิดปกติและรีบพบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียด ตรวจพบมะเร็งระยะแรกช่วยเพิ่มโอกาสในการรักษา หากมีอาการเลือดกำเดาไหลผิดปกติ หูอื้อ หรือคัดจมูกที่ไม่ดีขึ้น ควรรีบปรึกษาแพทย์โดยเร็ว